รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ ท่านเจ้าอาวาสวัดดอน ยังคงมีสารธรรมดีๆ มาให้เราสดับกันต่อ รอรับชมกันนะคะ ว่าเมตตาจะพาให้เราสุขใจอย่างไรบ้าง ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
อีกเคสหนึ่งนะเล่าให้ฟัง อันนั้นอันนี้คือเคสเนี้ย เคสนี้เข้าสิงคนงานพม่า ไม่ค่อยได้เล่าบางทีไม่ชอบเล่าพร้อมกันเพราะว่ามันจะเสียเวลาแต่ว่าดูรู้สึกว่าโยมจะสนใจผีมากกว่าธรรมะ เพราะว่า story วัดดอนป่าช้าวัดดอนนะจริงๆนะตอนพระอาจารย์สร้างอาคารปฏิบัติธรรมถวายในหลวงเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษานะตึกนั้นนะเก้าสิบล้านอ่ะล้างป่าช้าน่ะ ไปเจอไอ้ศพขุดขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีที่สุสานเก็บศพใช่ไหมที่เขาฝากไว้ฝากไว้อย่างเงี้ย ท้องติดกันฝาแฝดอ่ะตอนนั้นน่ะมันยังไม่ดังมากนะปีห้าห้าสองเขาล้างป่าช้าตอนที่พระอาจารย์จะสร้างขุดตอกเสาเข็มเนี่ยมันมีศพฝาแฝดเด็กท้องติดกันอ่ะ เหลืองงามเหมือนเหมือนเหมือนทาอะไรนะขมิ้นเหลืองอะนะ เขาต่างชาติมาขอซื้อไปทำกุมารทองอ่ะ ตั้งห้าแสนนะหลวงพ่อพระอาจารย์ขายไหม ไม่ขาย นิยมดูถูกพระวัดอาตมาเกินไปนะโยมนะ ไม่ขายนะทำบุญกงเต็กให้เจ็ดวันนะขุดขึ้นมาเจอนะตอนนั้นนะเจอเจอประมาณหลายร้อยศพอยู่แต่เคสเนี้ยล้างนึกว่าล้างหมดแล้วนะขุดตอนตอกเสาเข็มเจอไปเก้าศพ โครงกระดูกใส่กระสอบไว้แล้วก็คนงานเจ็บป่วยบ้างโดนนั่นโดนนี่บ้างสุดท้ายเราก็บอกว่าปักธูปบอกนะ จะทำบุญถวายสังฆทานให้ทุกเดือน หลังจากนั้นสร้างราบรื่นนะคิดดูเก้าสิบล้านซึ่งไม่มีเงินกองกลางเลยนะหาจากหนึ่งบาทสองบาทเนี่ยหาจากไปเทศบอกบุญโยมบ้างจนบิณฑบาตบอกโยมบ้างจนโยมจะหลบมุมหน้าต่างหนีแล้วเห็นหน้าอาตมาไม่ได้แล้วเจอซองผ้าป่าอีกแล้ว เออไปบรรยายก็แอบเอาซองไปด้วยพูดให้เขาเห็นใจให้เขาช่วยฮะปรากฏว่า เงินก่อสร้างเนี่ยไม่มีการสะดุดนะฮะรันไปจนจบอ่ะจ่ายเดือนละล้านเก้าพระอาจารย์เซ็นเองอ่ะพระอาจารย์เป็นผู้หาเป็นประธานหลวงพ่อให้มอบให้เป็นประธานในการดูแลการก่อสร้างตอนนั้นอายุสามสิบเอ็ดใครจะเชื่อว่าทำได้สามเอ็ดสามสองสู้ด้วยกันกับพระกับแม่ชีไม่กี่รูปนะ ในวัดช่วยกันเอาสำเร็จนะวิริยะตัวเดียวท่าน แต่เคสที่ว่าเนี่ยปรากฏว่าไอ้คนเนี้ย ไปนอนแล้วไปนอนปรากฏว่า ไปนอนทับตรงที่ฝังศพข้างล่างตอนนั้นเรายังไม่ขุดไง มันก็มาเข้าสิงเมียกำลังท้องได้สามเดือน แล้วปรากฏว่าโอ้คือผู้ชายจับนี่เหวี่ยงผู้ชายหลุดหมดไปเลยนะสี่ห้าคนกระเด็นหมดนะแล้วเอามือคว้าไปโดนมีดอ่ะ บาดไปไปเย็บที่โรงพยาบาลเลือดศิลป์นี่แปดเข็ม แต่ตอนมันเข้าสิงอ่ะพระอาจารย์เป็นประธานหาเงินเนาะตอนนั้นเขาก็บอกว่าพระอาจารย์ช่วยช่วยไล่หน่อยพระอาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเอ้าไม่เคยไล่ผีไว้ ไปโชคดีว่าไปอินเดียมาได้ประคำร้อยแปดเม็ดอ่ะ ขังมากเพราะว่าพระอาจารย์ขังไว้ในห้องห้าปีแล้วตั้งแต่กลับมาจากอินเดีย เอาละว่างั้นเอาเสกมาระหว่างทางนะเพราะเดินเร็วๆมานะสารบุซ้ำซ้ำซ้ำไม่รู้เสกหลงหรือเสกลืมไม่รู้มันมันรีบนะ เพราะว่าเขาเรียกเราด่วนๆเนี่ยคล้องใส่คอฟับ เชื่อไหมผู้หญิงคนนั้นจับอย่างนี้อ้ากระชากทีเดียวอ่ะเม็ดกระจายเต็มพื้น โยมว่าอาตมาเอาอยู่ไหมอ่ะ อาตมาจะอยู่ไหม อาตมาก็บอกว่าเดี๋ยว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 อยู่ก่อนนะโยมเดี๋ยวอาตมาไปหาอย่างอื่นมาเล่นก่อน ต้องไปเอาตะกรุดหลวงพ่อวัดพิษอ่ะมายัดใส่ออกพอออกเสร็จไปเย็บโลกเห็นเป็นยังไงบอกว่าใส่ชุดสีเขียวผมยาวตาแดงเล็บยาวงั้นน่ากลัวมากพระอาจารย์ไม่กล้านอนเลยตอนนั้นอ่ะย้ายไปนอนที่อื่น พอคนงานใหม่มาแล้วก็เอาไปนอนที่เดิม เออเพราะคนงานใหม่มาเขาไม่รู้ไงอ้าว ถึงไหนแล้วอมนุษย์รัก ถ้าเราเจริญเมตตาบ่อยๆอ่ะเราจะไม่เจออย่างเช่นพระสมัยพุทธกาลได้ไหมห้าร้อยรูปอ่ะใช่ไหมคุณโยมน่าจะเคยเรียนเคยรู้ เจอพระพุทธเจ้าให้กรรมฐานแล้วเข้าไปอยู่ป่าเทวดาลุกขาเทวดาเขาก็ลงมาอยู่ต่ำกว่า นึกว่าพระจะอยู่แค่สี่ห้าวันพระอยู่เป็นครึ่งเดือนอ่ะ แปลงเป็นผีมาหลอกบ้างเอาหัวมาถวายบ้างส่งเสียงหวีดร้องมาอยู่ไม่ได้สิ สุดท้ายทำไงหนีหอบบาทหอบกดไปหาพระพุทธเจ้าบอกไม่อยู่แล้วเจ้าที่แรงพระเจ้าบอกไปอยู่ที่เดิมไปอยู่ที่เดิมถ้าโยมโยมจะไปไม่ได้เป็นโยม โยมพระก็บอกว่าไม่ไปพระเจ้าค่ะขนาดห้าร้อยรูปนะไม่ไปพระเจ้าค่ะสุดท้ายพระเจ้าบอกเธอจงเอาอาวุธไปเรียกว่าพุทธาวุธ ตัวนี้แหละคือกรณียเมตตาสูตรนี่คือตัวพุทธาวุธ โยมไปไหนก่อนนอนสวดวันนี้แหละสบายใจจริงๆแคล้วคลาดป้องกันเราได้ดีมากอ้าว อามนุษย์รักแล้วข้อที่หกคือเทวตารักขันติเทวดารักษา คนพม่าที่พระอาจารย์ไปอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ สี่ห้า เดือนเนี่ย เขาแผ่เมตตาให้คนทั่วไปเสร็จเขาจะแผ่เมตตาให้กับตัวเองและก็เทวดาประจำตัวเขาจะมีบทบทแผ่เพราะมากนะอยากจะลองฟังดูหน่อยไหมภาษาพม่า อาตมาจำได้นะสิบห้าปีที่อาจารย์ไปอยู่พระอาจารย์ก็ยังพอจำได้เอาตั้งใจฟังต้องประนมมือนะถึงจะฟังได้ อีเจ้าได้ด้วยมันเด ยหันชีลุด้วย มียามามียาแดดดวาด้วยจานมาจ้าปาเซชานตาจ้าปาเซเซสิงเยกินจ้าปาเซโกสิงเยกินจ้าปาเซอสาสาอายายาอสิงปีจ้าปาเซ อว่าตาม อาตมารู้ว่าโยมไม่ได้เอาอุทิศบุญสั้นๆเรานี่เคยสู้รบกับพม่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมเอาอาจจะเคยมีเวรมีกรรมแล้วเรามาเกิดเอาแผ่บุญให้เขาเอาว่าตามนะสั้นๆนะอีเกาโมซุซุอี สำเนียงเอ็กเซโยมยังไม่ผ่านนะ อาโบบาคาโก มิบาพัวพัว สยาตมาโดมาซายุย อาตมาว่าโยมมั่วนะ อาหลงทรงโด ตตวาโดอา อาเมียเบเวปากงอี อาเมียยายุยชานตาจาปาเซ อะไรจะมาเซอย่างเดียวโยม อาลงดัดวาดุย อาเมีย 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 ยูดอโมจาปากงลอ อะไรจะยูโดยูดอ ตาดู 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 อ้าวสามคำสุดท้ายว่าไง
กาดู
โยมเก่งนะ สาธุสอเสือเขาจะเป็นตอเต่าหมดเออตาดูตาพระอาจารย์ไปใหม่พระอาจารย์ก็แอนตี้นะไม่เอาไม่ตาดูกับแกหรอก เออนะโมตัสสะเขาก็นะโมตาตาภะคะวะโตอะระหะโตตัมมาตัมโบตาตาพระอาจารย์ไปใหม่กูไม่ตำตอกับมึงหรอก แต่อยู่ไม่ถึงสามวันก็ไปตำตอเขา เพราะว่าสำเนียงเราไม่ไปเขาเขาจะเขียนบาลีพม่าให้คือภาษาพม่าภาษาไทยพม่าให้เราอ่านตามไง อิติปิโตภะคะวาอิติปิโสก็อย่างนั้นน่ะนะโมตาตาพระอาจารย์ก็ตาตาไปเขาแหละ ตาดูใหม่ๆไม่ตาดูหรอกอุกาสะบ้านเรานะออกาตาออกาตาออกาตาอุกาสะอุกาสะอุกากายากังแปลว่าอะไร
กายกรรม
เก่งมากเลยคุณโยมอยากจะปรบมือให้แต่ปรบไม่ได้เป็นพระ วสีกัง วจีกรรม มโนกังดิอูโตมโนกรรมเอ๊ะสวดเพราะอาตมาขนาดสิบห้าปีแล้วอาตมายังจำแม่นอ้าวต่อต่อต่อนะเทพเทวดารักษาแล้วต่อไปนาสะอากิวาวิสังวากมติไฟยาพิษศาตราวุธไม่แผ่วผ่านถ้าฝึกเมตตาบ่อยๆเนี่ยพวกไฟยาพิษสัตราวุธจะแคล้วคลาดจากพวกนี้นะ ต่อมาข้อที่แปดตุวตังจิตตังสมาธิยติ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเร็วก็คือเวลามีเหตุการณ์คับขันจลาจลตื่นเต้นหรือว่าถ้าเราไปฝึกจิตเราจะควบคุมสติได้ก่อนคนอื่นเขา อ่าอ้าวต่อไปข้อที่เก้า มุขวันโนวิปัสสิทติ หน้าตาจะผ่องใสโงเห้งจะดีเนี่ยถ้าโยมไม่ชัดดูหน้าตมา ใสไหม
ใส
โยม ใสธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเน้นเสียง อันนี้เป็นเพราะว่าอานิสงส์ใบมีดโกนส่วนหนึ่งด้วย แล้วเราเจริญทุกเช้าทุกเช้านะอ้าวต่อไปต่อไปท่าน เวลาจะตายก็มีสติเรียกว่าไม่หลงตาย คนเราตายเนี่ยนะมันจะมีมันจะมีอารมณ์สามอย่างมาปรากฏ หนึ่งกัมมะอารมณ์สองกัมมะนิมิตตารมณ์สามคตินิมิต กัมมะอารมณ์คือโยมเคยเห็นคนแสดงพฤติกรรมแบบใกล้ตายเนี่ยแบบเป็นไก่ เป็นวัวเป็นควายเป็นสิ่งที่เขาทำร้ายหรือว่าเขาฆ่าบ่อยๆหรือว่าเป็นสัตว์หรือเป็นคนที่เราไปเบียดเบียนเขาอ่ะมันจะออกมาพฤติกรรมก่อนเสียชีวิตสามวันเจ็ดวันเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์กรรมอารมณ์ เหมือนนายจุนทสุกลิกใช่ไหม เออเขาเขาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจนจนวาระสุดท้ายเจ็ดวันเนี่ยเขาโดนล่ามโซ่เพราะเขาเขาฆ่าไม่เหมือนคนอื่นไงเขาต้มน้ำเดือดๆแล้วก็กรอกเข้าไปในปากเพื่อล้างลำไส้ให้สะอาดแล้วก็ขายทำอย่างนั้นมาห้าสิบห้าปีก่อนเขาเสียชีวิตเจ็ดวันเนี่ย เขาร้องเสียงสุกรนะแล้วก็ลูกเมียต้องล่ามโซ่ไว้กับบ้านวันที่เจ็ดก็ไปพระก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมสงสัยจะฆ่า สุกรแล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระมั้งเห็นร้องอยู่ตรงนี้พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่อันนั้นคือไฟนรกมาตามแล้วนะ เขาตายจากโลกนี้ไปเขาก็จะไปอเวจีเพราะว่าเขาฆ่าไม่เหมือนคนอื่นเขาฆ่าแบบว่าโหดกว่าคนอื่นไงแต่ถ้าฆ่าธรรมดาอาจจะได้บาปน้อยกว่านี้ไงแต่นี่แกฆ่าแบบเจตนาโหดร้ายให้เขาทรมานก่อนไงเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์กรรมที่เป็นอกุศลแต่ถ้าอารมณ์กรรมที่เป็นกุศลก็จะเห็นพระมารับเห็นปราสาทเห็นวิมานอันนี้เรื่องจริงนะ อ้าวต่อมากรรมนิมิตรมคือภาพต่างๆจะมาปรากฏก่อนตายนะคนจะตายเท่านั้นที่เห็นเรียกว่าจิตรู้สุดท้าย เมื่อเดือนมีนาลูกศิษย์พระอาจารย์เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบหก แล้วลูกศิษย์คนนี้ช่วยสร้างศาลากับพระอาจารย์และช่วยสร้างพระประธานตั้งสี่ สี่แสนห้าศาลาเขาให้พระอาจารย์เลยล้านหนึ่ง เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วศาลานั้นก็เสร็จแล้วสิบสองล้านก็เพิ่งมาเสียชีวิตแล้วก็เพิ่งฉลองศาลาไปก่อนเสียชีวิตนิดเดียวแล้วไปร่วมสร้างโบสถ์กับพระอาจารย์ยังไปตัดลูกนิมิตด้วยกันเลยเดือนมีนาเสียชีวิตแล้วแต่ก่อนตายเนี่ยเขาหลับไปหนึ่งวัน เป็นโรคมะเร็งแค่สิบวันเนี่ยนะไป เป็นมะเร็งตับ เป็นแค่มะเร็งตับอ่อนอะไปเร็วเหลือเกินนะ หลับไปหนึ่งวันพอตื่นขึ้นมาบอกลูกว่าไปเจอศาลาหลังใหญ่พระพุทธรูปทองคำสวยมากองค์ใหญ่มากทองคำทั้งองค์เลยงั้นลูกแล้วตาเขาโพงนี่นะเขายังส่งคลิปวิดีโอมาให้พระอาจารย์ดูเลย ลูกก็เลยบอกแม่เอาทางนั้นแม่เอาดอกไม้นะให้แม่นึกถึงดอกไม้แล้วแม่เอากราบพระที่แม่เห็นนะไปไหว้พระกันนะแม่นะแล้วหลังจากนั้นแม่ก็หลับไปเลยแล้วก็เสียชีวิต นี่เรียกว่ากรรมนิมิตารมณ์นี่ที่เป็นกุศลนะ นี่พวกนี้แต่ถ้าเราจะไปเกิดเป็นมนุษย์นะเห็นก้อนเลือดก้อนเนื้อเนี่ยไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ตายจากนี้แล้วจะเป็นมนุษย์ต่อพวกนี้จะจำชาติได้ไม่เกินห้าปีเจ็ดปีเขาจะจำชาติได้ แต่ถ้าเกิดเห็นก่อนตายเห็นไฟแดงวาบวาบวาบโยมว่าจะไปเกิดเป็นอะไร โยมอย่าบอกนะว่าเป็นกระสือ หรือไฟจราจร อันนี้จะไปเกิดเป็นพวกมนุษย์เพราะมนุษย์เกิดจากก้อนเลือดก้อนเนื้อแล้วก็เห็นคนเนี่ยก่อนตายมันจะมีลักษณะอย่างเงี้ยอ่าพระอาจารย์จะรวบรัดเลยนะอันสุดท้าย คตินิมิตเห็นที่ที่จะไปเกิดอย่างเช่นเห็นเถ้าถ่านเห็นแกลบพวกนี้จะเป็นเปรตอสุรกายนะ อันนี้หลวงพ่อพรหมโมลีวิราชยานวโรเปรียญธรรมเก้าประโยคอดีตวัดเจ้าวัดวัดยานนาวาท่านเขียนไว้ในกรรมธิปนีภูมิวิลาสนีคือภพภูมิ แบบนี้คือไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเออถ้าเป็นทุ่งหญ้าอะไรต่างๆนะเขียวขจีโน่นนั่นนี่หุบเหวเนี่ยเถ้าถ่านเนี่ยเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าเห็นปราสาทวิมานเห็นเทวดามารองรับเหมือนธรรมิกะอุบาสกอ่ะ ก่อนตายไหม อยากฟังพระเทศนะคุณโยมเคยได้ยินเนาะแล้วลูกสาวก็ไปนิมนต์พระมาสวดพุทธมนต์ให้ฟังปรากฏว่าพอเวลาพระกำลังสวดอยู่เทวดาก็หกชั้นก็มารอรับแล้ว เพราะแกเป็นคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเทวดาแต่ละชั้นก็มา present ชั้นของตัวเองว่าดียังไงอ่ะ แล้วก็มาอยู่กับฉันเถอะต้องบอกให้พระหยุดก่อนหยุดก่อนพระก็นึกว่าให้หยุดสวดจริงๆให้เทวดาหยุดก่อนจะฟังพระ ลูกสาวก็เลยนิมนต์พระกลับวัดพอกลับไปวัดพุทธเจ้าถามว่าเอ้ากลับมาทำไมอุบาสกไม่มีสติแล้วพวกหม่อมฉันก็เลยกลับพระเจ้าค่ะเขาไม่ได้คุยกับเธอเขาคุยกับเทวดาพระเจ้าบอกงั้น หลังจากนั้นก็เหมือนกันพอพ่อหยุดคุยกับเทวดามาคุยกับลูกเอ้าพระหายไปไหนแล้วกลับวัดหมดแล้วก็พ่อบอกว่าหยุดไงเห็นนึกว่าพ่อไม่มีสติแล้วไม่ได้คุยกับพระคุยกับเทวดาเอ้าเทวดาที่ไหนไม่เห็นเลยพ่อนู่นเนี่ยไม่รออยู่หน้าบ้านเราเนี่ยราชรถหกลำอ่ะ แล้วพ่อจะไปไหนมันอ้าวพ่อจะไปดุสิตนะเอาพวงมาลัยเนี่ยซัดไปตรงกลางตรงนี้นะเนี่ยสวรรค์ชั้นนี้แหละพ่อจะไปลูกสาวก็ซัดไปในอากาศแล้วก็ไปคล้องที่แอกของรถราชรถอ่ะ แล้วพ่อก็ดับจิตแล้วพ่อก็เห็นแต่พวงมาลัยลอยขึ้นไปในอากาศไปดูได้ในในธรรมบทเรื่องธรรมิกะอุบาสก ฉะนั้นจิตรู้สุดท้ายก่อนตายถ้าเราทำจิตให้ดีเนี่ย เราจะตายดี โยมอยากตายได้ดีไหม พระอาจารย์เนี่ยสอนให้คนตายได้ดีมาหลายคนแล้วนะ คือทำจิตนี่แหละสิ่งสำคัญคือทำจิตโยมจะทำชั่วทำอะไรมามากมายก็แล้วแต่ถ้าโยมทำจิตดีรู้สุดท้ายเนี่ยโยมไปดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาถ้าโยมทำดีมาตลอดทำชั่วเผลอแค่นิดเดียวแล้ว จิตโยมไปยึดติดกับความชั่ว โยมจะตกนรกเหมือนพระนางมาริกาเทวีนะ พระนางมาริกาเทวีโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะ ว่าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับสุนัขแล้วตัวเองก็รอดจากอภัยโทษตัวเองก็รอดตายรอดคดีตัวเองก็รอดจากการโดนปลดแต่ว่าตัวเองรู้ว่าตัวเองเป็นบาปโกหกตกนรกเพราะโกหกนะไม่ได้ตกนรกเพราะเสพกามกับสุนัขนะ เจ็ดวันน่ะพอวันที่เจ็ดท่านก็ไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต อ่าอันนี้คือสตอรี่สั้นๆอ้าวต่อไปถ้าไม่ได้บรรลุธรรมในชาตินี้พระพุทธเจ้าบอกว่าจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาในพรหมโลกอย่างแน่นอนภาษาบาลีคืออุตตริงอปปติวิชันโตพามโลกูปกูโหติอันนี้คือพระเจ้าตรัส ทีนี้มันมีวิธีการปฏิบัติสองอย่าง เขาเรียกว่าโอทิโสภรณาเมตตาคือ ให้แบบเจาะจงอันที่สองอโนทิโสภรณาเมตตาให้แบบไม่เจาะจง ลงมือปฏิบัติเลยนะมันมีการที่จะให้ใครได้บ้างมีให้ได้ หนึ่งให้ตัวเองก่อนตัวเองต้องมีเมตตาอันดับหนึ่งก่อนนะ สอง ให้คนที่เราเคารพนับถือ คือไล่มาตั้งแต่ในประเทศไทยก็คือในหลวง แต่ว่าถ้าการในหลวงพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วเราจะให้ไม่ได้เพราะว่าเมตตาให้กับผู้ที่มีชีวิตอยู่ สามให้กับอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์แล้วก็มาเป็นพ่อแม่ที่พระอาจารย์ขึ้นต้นว่าลูกดื้อไหมเนี่ยแล้วก็ลูก เคยมีเคสเจ็ดเคสที่พระอาจารย์จดไว้เป็นสถิติลูกดื้อมากติดยาไอซ์ติดยาบ้าติดกัญชาแล้วทำผู้หญิงท้องพ่อนี่ทุกข์ใจมากแม่นี่ทุกข์ใจมากนะแม่มาถวายพระประธานกับพระอาจารย์อีกเก้าเดือนเดือนละถังแล้วก็มีพระประธานเก้านิ้วทุกเดือน บอกว่าลูกไม่ดีขึ้นเลยพระอาจารย์ช่วยยังไงดีพระอาจารย์ก็บอกอาตมาหมดปัญญาแล้วแต่ที่สิ่งที่อาตมาจะให้โยมลูกโยมเปลี่ยนได้โยมลองธรรมะของพระเจ้าไหมเอาเมตตาเนี่ยไปแผ่ให้ลูกทุกวันนะ เชื่อไหมแกหายไปสิบแปดเดือน แล้วต้องทำทุกวันนะโยมอย่าหยุดทำนะถ้าโยมหยุดทำแสดงว่าโยมท้อแท้โยมเลิก
ฝึกเลยฝึกเลยพระอาจารย์
ใช่ปรากฏว่าลูก ลูกพลิกเลยทุกวันนี้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วทุกคนน่ะพลิกหมดเลยอ้าวเริ่มทำส่งสติมาไว้ที่หน้าผาก แล้วเหมือนเราสแกนตัวเองหน้าผากของเรานึกถึงใบหน้าตัวเองนะแล้วก็ภาวนาว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ถ้าเป็นภาษาบาลีคืออหังสุขิโตโหมิแต่เราไม่เอา เราภาษาไทยง่ายดีหายใจออกนะก็คือดึงความรู้สึกจากรูปนั่งเนี่ยมาไว้ที่หน้าผากเหมือนเดิมขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ แค่นี้แหละ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข แล้วค่อยๆไล่นะไม่ต้องแบบใจร้อนนะแต่ไม่ต้องใช้มือตามพระอาจารย์แต่ให้เราใช้จิต สแกนตัวเองใบหน้าตัวเองขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทำให้ตัวเองสักสามนาทีห้านาทีเพราะตัวเองต้องได้เยอะๆหน่อย เพื่อให้จิตตั้งมั่นอยู่ที่ตัวเอง แล้วต่อไปอ้าวพระอาจารย์จะพูดให้เป็นเป็นวิธีการแล้วเอาไปสามารถใช้ได้ตลอด ต่อไปให้คนที่เราเคารพนับถือเราเอาแค่ตัวอย่างเดียวนะ เราเอาในหลวงรัชกาลที่สิบ หรือพระพันปีหลวงก็ได้นะ นึกถึงพระพักตร์ของพระองค์ท่านพระฉายาลักษณ์ในภาพไหนก็ได้เหมือนพระองค์เรานั่งเนี่ยแล้วถ้าเราอยู่ท่านั่งก็เหมือนพระองค์ประทับพระเก้าอี้นั่งอยู่ตรงหน้าเราแล้วก็แผ่เมตตาส่งใจไปด้วยความเมตตาว่าขอให้พระองค์ทรงพระเจริญขอให้พระองค์ทรงปราศจากพระโรคาพาธด้วยการหายใจเข้าและหายใจออก ให้จดจ่อนะ เราให้ใครก็ได้พ่อแม่ลูกหลานก็ต้องนี่อย่างนี้เรียกว่าเจาะจงให้แต่ถ้าเราขณะที่เราโฟกัสให้คนที่เราให้อยู่เนี่ยหน้าเขาไม่ชัด เราต้องทำยังไง วิธีการแก้ต้องกลับมาแผ่เมตตามาชาร์จแบตเตอรี่หรือมาเติมสติที่เราสมาธิที่เราก่อนพอจิตนิ่งแล้วไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็นึกโฟกัสใหม่ ทำใหม่ๆมันจะไม่ค่อยชัดเราเชื่อพระอาจารย์เพราะว่าพระอาจารย์ทำมาพระอาจารย์รู้ใหม่ๆ อ้าวยิ่งให้พ่อให้แม่นะอ้าวรันไปนะสมมติเราถวายทุกๆพระองค์มาแล้วก็มาให้ครูบาอาจารย์ตั้งแต่สอนประถมมัธยมอุดมศึกษาก็ได้เอาสำคัญเลยพ่อกับแม่เอาใครมีแม่มีชีวิตอยู่นึกถึงแม่เอาสักสามสิบวิ นึกถึงใบหน้าแม่ชัดๆแล้วแผ่หน้าแม่ตาที่แม่ขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่พ้นจากความทุกข์นะ ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วนึกถึงพ่อขอให้พ่อมีความสุขขอให้พ่อพ้นจากความทุกข์ แล้วก็นึกถึงลูกอย่างนี้ขอให้ลูกมีความสุขขอให้ลูกพ้นจากความทุกข์นี่แหละลูกดื้อเนี่ยให้เยอะๆให้ทุกวันยิ่งดีนะคำอวยพรจากปากพ่อแม่เนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นเหมือนเราอวยพรให้เขานะอันนี้พระอาจารย์พิสูจน์นะอ้าวต่อไป ให้คนที่เราเกลียดและคนที่เราเป็นศัตรู คนที่เราเกลียดกับเป็นศัตรูเนี่ยคนเรามันไม่ให้อภัยกันง่ายๆนะทุกวันนี้จริงไหม ไม่ชอบหน้าเบื่อหน้าทำงานแล้วมีอุปสรรคขัดขวางทุกอย่างเป็นศัตรูหาจ้องล้างจ้องผลาญใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย ให้เรานั่งแล้วก็เจาะจงนึกถึงใบหน้าเขาแล้วก็บอกว่าขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นจากความทุกข์แต่ต้องทำใจให้ได้นะ ไม่ใช่ว่า พูดแต่ปากแต่ใจไม่ให้อย่างนี้แสดงว่าเมตตาไม่ได้เกิดโทสะยังเกิดอยู่เพราะเราไม่ให้อภัย เรานึกจนกว่าเราให้อภัยอโหสิกรรมไม่ถือสาแล้วยกโทษให้กันแล้วคิดว่าเขาก็คนหนึ่งสักพักก็ตายจากกันอย่างเงี้ย จะไปโกรธกันทำไมผูกใจเจ็บมันจะเจ็บใจเราให้อภัยเขาใจเราร่มเย็นคิดอย่างเงี้ยอย่างนั้นเมตตาเกิดแล้วนะแต่ถ้ายังไม่เกิดมันยังโกรธกลับมาแผ่เมตตาให้ตัวเองจนกว่าจะจะหยุดโกรธแล้วนั่นคือเมตตาเกิดอ้าวประการต่อมา ให้เพื่อนรักก็เจาะจงเหมือนกันนึกถึงใบหน้าชัดๆโฟกัสถ้าเพื่อนไม่ชัดก็กลับมาที่ตัวเองเพื่อนแล้วนะต่อไปให้คนกลางๆไม่รักไม่ชัง เรียกว่ามัชฌตาบุคคลภาษาบาลีนะคนทั่วโลกนี้มีประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านเรารู้จักหมดไหม อันนั้นแหละพระเจ้าเรียกว่าคนกลางๆเขาตายเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายกับเขาเขามีความสุขเขาร่ำรวยเราก็ไม่ได้ดีใจอะไรกับเขา เราแผ่ยังไงอันนี้ไม่เจาะจงนะแผ่ความรู้สึกเหมือนคลื่นทะเลคลื่นโทรศัพท์ว่าขอให้มนุษย์ทั้งหลายจงมีความสุข ขอให้มนุษย์ทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์และส่งความรู้สึกไปอย่างเงี้ยประมาณสามนาทีห้านาทีก็แล้วแต่เราจะมากจะน้อยเอาต่อไป แผ่ให้เพศตรงข้ามเพศตรงข้ามนี่อันตรายเพศหญิงกับเพศชายห้ามแผ่เจาะจงให้กันและกันนะแม้แต่สามีภรรยาก็เหมือนกันเพราะราคะตัณหาจะเกิด เพราะเมตตากับราคะมันเป็นเส้นบางๆแบ่งกันอยู่ ฉะนั้นแผ่ให้ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ขอให้ผู้หญิงทั้งหลายในโลกนี้จะมีความสุขหายใจเข้า ขอให้ผู้หญิงทั้งหลายในโลกนี้จงพ้นจากความทุกข์หายใจออก ถ้าเป็นผู้หญิงแผ่ให้ผู้ชายก็ขอให้ผู้ชายทั้งหลายในโลกนี้จงมีความสุขขอให้ผู้ชายทั้งหลายในโลกนี้จงพ้นจากความทุกข์ไล่ไปจนจนเราพอใจอ้าวต่อมาประการสุดท้าย แผ่รวมๆภาษาเราที่แผ่ทุกวันคือสัพเพสัตตานั้นเราแผ่ด้วยวาจา แต่ว่าเราหายใจเข้าแล้วนึกอย่างนี้ว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์แล้วไล่ขึ้นไล่ลงอันนี้คือมนุษย์อมนุษย์ภูตผีปีศาจเทวดาหรือคนใกล้ชิดอยู่รอบตัวเราหรือเจ้าที่เจ้าทางจะรับรู้ถึงความเมตตาจิตของเราเอาไม่เชื่อไปลองทำดูนะครบแล้วนะ
หลังจากนี้เชื่อว่าเราท่านจะได้เจริญเมตตากันในทุกๆวันเลยนะคะ ช่วงหน้าปรางรัตน์มีธรรมสาระน่าสนใจที่จะช่วยให้ทุกท่านสุขแบบวิถีใหม่ได้ไม่ยาก ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน เราท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่ ได้ อยู่ในโลกในสังคม แล้วก็อยู่ในโอกาสในบรรยากาศของการที่เรา มองว่าเราโชคดีที่ดำเนินชีวิตเป็นไป ถึงแม้จะมีเหตุการณ์เรื่องราวใดๆที่เกิดขึ้นในโลกในสังคมแล้ว เราสามารถจะยืนหยัดอยู่ได้ด้วย การที่เรารู้เข้าใจและก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ให้เข้าถึงเป้าหมายเป็นต้นว่า ประโยชน์ที่ตามองเห็นก็คือว่าเราแต่ละคนดูแลสุขภาพของตนให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงไร้โรคสง่างาม เป็นคนที่มีเงินมีงานที่จะพึ่งพาตนเองได้ทางเศรษฐกิจ เป็นคนที่มีครอบครัวที่อุ่นผาสุข แล้วก็มีสถานภาพทางสังคมที่ดี ถ้าเราทุกคนบรรลุเป้าหมายที่ขั้นตามมองเห็นได้นั่นคือว่าเราสามารถจะอยู่ได้ด้วยความก้าวไปในธรรมแล้วก็ประการที่สองเราควรจะเดินไปอีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นที่เลยจากตามมองเห็นก็คือว่าเราควรที่จะมี สิ่งที่เข้ามาในจิตใจและปัญญาด้วยมีความเชื่อความเลื่อมใสในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เป็นคนที่มีศีลสำรวมระวังทางกายและวาจาด้วยดี เป็นคนที่มีจาคะมีความเสียสละเผื่อแผ่แบ่งปันเกื้อกูลต่อกัน แล้วก็มีปัญญาที่รู้เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง พร้อมกันนั้นเป็นคนที่ได้สร้างทำกรรมดี มีความอบอุ่นมั่นใจว่าเราทำแต่กรรมดีตลอดเวลา เมื่อเราจะ จากโลกนี้ไปต้องมีความอบอุ่นมั่นใจว่าเราต้องไปในที่ดีแน่นอนต้องมีความอบอุ่นมั่นใจถึงขั้นนี้ถ้าสำเร็จเป้าหมายของ ประโยชน์ขั้นที่สองนี้ได้คือเป็นคนที่เป็นบัณฑิตละ ประการที่สามเป็นคนที่ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งคือขั้นสุดท้ายคือปรมัตถะคือประโยชน์อันสูงสุดเราอยู่ในโลกในสังคมเราจะพบปะเจอเจอสิ่งที่เป็นโลกธรรมคือได้ลาภบ้างเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ได้รับการสรรเสริญมีคนเขานินทามีสุขและก็ทุกข์ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกคนเราควรที่จะวางตัววางตนที่จะไม่ฟูไม่แฟบไปกับโลกธรรม สองเป็นคนที่มี ความสุขที่เบาสบายเป็นความสุขไม่ต้องที่ไม่ต้องพึ่งพา สามเป็นคนที่รู้จักปล่อยวางอย่ายึดติดถือมั่นอะไรมากเกินบางทีเราทุกข์ก็เป็นเพราะว่าเราเข้าไปยึดติดถือมั่นมากนั่นเอง แล้วก็สี่เป็นคนที่มีปัญญา รู้เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงซึ่งเป็นปัญญาที่ทำให้เรานั้น เป็นคนที่สามารถที่จะ อยู่ในโลกแล้วก็ สามารถจะมองเห็นเรื่องราวความเป็นไปอย่างสว่างกระจ่างชัดเจนแล้วก็ดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างถูกต้อง แม่นยำแล้วก็ไม่ผิดพลาดไม่บกพร่องใดๆ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะใช้ อัตถะคือประโยชน์ในชีวิตที่เป็นแก่นเป็นสาระของชีวิตอย่างนี้นั้นในการ อยู่ในสังคมในโลกด้วยความสุขความงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยก็ขออนุโมทนา
รายการพุทธปัญญาภิรมย์ยังมีให้คุณผู้ชมติดตามย้อนหลังได้เช่นเคยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และสามารถติดตามไลฟ์สดกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทางเพจ Facebook cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ในทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ